อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูกาซะนะคะ ค่ะและในคาบนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ในเรื่องของประสมคำหนูทำได้นะคะ ซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถสะกดคำและบอกความหมายของคำได้นะคะ ค่ะและสำหรับคาบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูก็มีเกมมาให้นักเรียนลองเล่นกันดูนะคะ นั่นก็คือเกมผสมคำให้ตรงกับรูปภาพนั่นเองนะคะ โดยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ โดยคุณครูจะมีรูปภาพมาให้กับนักเรียนนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพอะไรคะอ่าเป็นภาพเงาะใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูก็จะมีพยัญชนะสระและวรรณยุกต์มาให้นักเรียนเลือกผสมคำกันนะคะอ่ะอันนี้ถือเป็นการทบทวนกันไปเลยนะคะ ว่าอันไหนอ่ะพยัญชนะมีตัวไหนบ้างสระและวรรณยุกต์นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพยัญชนะกันก่อนนะคะ เด็กๆอ่ะ พยัญชนะมีตัวอะไรบ้างคะ ก็คืององูใช่ไหมคะ บอใบไม้ มอม้าและสอเสือใช่ไหมคะพยัญชนะจะมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะคะ ต่อไปเรามาดูที่สระกันนะคะ ตัวไหนที่เป็นสระคะ สระอะไรบ้างคะอ่าสระอและสระแอใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นวรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์มีวรรณยุกต์อะไรบ้างคะ ไม้โทและไม้เอกใช่ไหมคะ อ่าเมื่อคุณครูให้ทั้งพยัญชนะสระและวรรณยุกต์นะคะ ลองนักเรียนเลือกผสมคำให้ตรงกับภาพดูสิคะ อ่ารูปภาพภาพเป็นภาพเงาะใช่ไหมคะ เงาะเขียนยังไง มีพยัญชนะและสระอะไรบ้างคะ อ่าถูกต้องค่ะ มีงองูและ สระอนั่นเองค่ะ เวลาเรานำมาเขียนก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะอ่าอ่านว่าเงาะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพที่สองกันนะคะ ภาพที่สองที่คุณครูให้นะคะ จะเป็นภาพที่มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ นักเรียนรู้ไหมคะ อ่าเป็นภาพของป่าไม้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้พยัญชนะสระและวรรณยุกต์เหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนอื่นมาเรามาแยกกันก่อนว่าตัวไหนเป็นพยัญชนะเป็นสระและวรรณยุกต์นะคะ อ่ะ มอม้านะคะ พยัญชนะ เดี๋ยวเรามาดูพยัญชนะกันก่อนนะคะ มีมอม้า ปอปลา งองู ดอ ดอเด็กใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นสระค่ะ มีสระอะไรบ้างคะ สระอา สระไอไม้มาลายใช่ไหมคะ ต่อไปสุดท้ายวรรณยุกต์ค่ะ มีไม้โทและไม้เอกใช่ไหมคะทีนี้ นักเรียนก็เลือกเลยค่ะว่าเลือกมาผสมเลยค่ะ มาผสมให้ตรงกับรูปภาพเลยค่ะ เป็นภาพป่าไม้ใช่ไหมคะ เขียนป่าไม้อะ เราเอาคำว่าป่าก่อนละกัน ป่าเขียนยังไงคะ มีพยัญชนะสระและวรรณยุกต์อะไรบ้างเอ่ย อ่าป่าก็จะต้องเริ่มด้วยปอปลาใช่ไหมคะ ต่อไปคือสระอา ต่อไปคือไม้เอกใช่ไหมคะ เราได้แล้วคำว่าป่านะคะ ต่อไปคำว่าไม้ อ่าคำว่าไม้เราเริ่มเขียนด้วยสระไอไม้มาลายใช่ไหมคะ พยัญชนะคือมอม้าและวรรณยุกต์คือไม้โทนั่นเองค่ะ เวลาเรานำมาเขียนเป็นคำเราก็จะเขียนได้ดังนี้นะคะ อ่านว่าป่าไม้นะคะลูก อ่ะมาดูข้อต่อไป ภาพต่อไปเป็นภาพอะไรคะ เสื้อใช่ไหมคะลูกอ่ะเสื้อเดี๋ยวเรามาดูว่าครูให้คำว่าตัวอะไรบ้างนะคะอ่ะมาดูที่พยัญชนะกันก่อนนะลูก มีพยัญชนะอะไรบ้างเอ่ย สอศาลา สอเสือ จอจาน สอฤาษีใช่ไหมคะอ่ะต่อไปเรามาดูที่สระกันต่อค่ะ ครูให้สระอะไรบ้างคะ อ่าสระเอือ สระเอใช่ไหมคะ สุดท้ายคือวรรณยุกต์ก็จะมีไม้โทและไม้เอกนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเลือกมาผสมคำให้ตรงกับภาพเลยค่ะคำภาพก็คือภาพเสื้อใช่ไหมคะ แล้วเสื้อเขียนยังไง มีพยัญชนะสระและวรรณยุกต์อะไรบ้าง อ่าถูกต้องค่ะ เราจะเขียนเสื้อใช่ไหมคะ อ่าก็จะมีพยัญชนะคือสอเสือใช่ไหมคะ และสระก็คือสระอะไรคะ สระเอือนั่นเอง และอย่าลืมวรรณยุกต์คือไม้โทนั่นเองค่ะ เวลาเรานำมาเขียนก็จะได้คำ ดังนี้นะคะ เราจะอ่านว่าเสื้อนะคะอ่ะต่อไป ต่อไปเป็นภาพอะไรเอ่ย อ่า ไข่ไก่ใช่ไหมคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ที่คุณครูให้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างมาดูที่พยัญชนะกันก่อนค่ะ พยัญชนะก็จะมีขอไข่ กอไก่ ขอขวดนั่นเองนะคะ ต่อไป สระกันบ้างค่ะ สระก็จะมีสระไอไม้มลาย สระอะ และสระไอไม้มลายนะคะ ต่อไปเป็นวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ก็จะมี ไม้เอกกับไม้เอกนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ ภาพนี้จะมีอยู่สองคำนั่นก็คือไข่ไก่ใช่ไหมคะ เรามาเขียนคำว่าไข่กันก่อนดีกว่า ไข่เราจะต้องใช้พยัญชนะสระและวรรณยุกต์อะไรบ้างคะ อ่าเราจะใช้ขอไข่ ขอไข่เป็นพยัญชนะใช่ไหมคะ ต่อไป สระไอและวรรณยุกต์คือไม้เอกนะคะ อ่าก็จะได้คำว่าไข่แล้วนะคะ ต่อไปคำว่าไก่ ไก่พยัญชนะที่เราใช้คือกอไก่ สระไอไม้มลาย และวรรณยุกต์คือไม้เอกนั่นเองนะคะะเดี๋ยวเรามาลองเขียนดูกันนะคะว่าจะเป็นคำยังไงนะคะ เวลาเราเขียนคำนะคะ อ่าเวลาเรานำมาเขียนคำก็จะได้ดังนี้นะคะ อ่านว่าไข่ไก่นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปเลยนะคะ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพ ภาพอะไรคะ ภูเขาใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ที่คุณครูให้นะคะ เดี๋ยวเรามาแยกก่อนนะคะ ว่าตัวไหนเป็นพยัญชนะสระและวรรณยุกต์นะคะ ตัวที่เป็นพยัญชนะก็คือ ขอไข่ใช่ไหมคะ พอสำเภาและดอเด็กใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสระกันต่อนะคะ สระมีสระอะไรบ้างคะ สระเอา สระ อู สระอา และสระโอใช่ไหมคะ สุดท้ายวรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์คือ ไม้เอกนั่นเองนะคะะตอนนี้ให้นักเรียนเลือก ตัวพยัญชนะสระและวรรณยุกต์มาผสมให้เป็นคำได้เลยค่ะ เราก็จะได้คำว่าภูเขาใช่ไหมคะอ่ะ เอาคำว่าภูก่อนละกันภูเขียนยังไงคะ พยัญชนะที่ใช้คือพอสำเภาสระที่ใช้คือ สระอูอ่ะตอนนี้เราได้แล้วนะคะคำว่าภูนะคะ ต่อไปคำว่าเขาพยัญชนะที่ใช้คือขอไข่และสระที่ใช้คือสระเอานะคะ เวลาเรานำมาเขียนเป็นคำก็จะเขียนได้ดังนี้นะคะคำว่าภูเขานะคะ ต่อไปเลยอ่ะภาพต่อไปนะคะเป็นภาพอะไรคะ อยู่ในทะเลอ่ะอาศัยอยู่ในทะเล ม้าน้ำนั่นเองนะคะอ่ะ เราต้องเขียนให้เป็นคำว่าม้าน้ำนะคะเราต้องเอาตัวเหล่านี้เนี่ยพยัญชนะสระและวรรณยุกต์มาผสมกันให้เป็นคำว่าม้าน้ำให้ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแยกก่อนมาดูที่พยัญชนะก่อนค่ะมีพยัญชนะอะไรบ้าง พยัญชนะก็จะมีมอม้า นอหนู และคอระฆังนะคะต่อไปมาที่สระกันต่อค่ะก็จะมี สระอะไรคะสระอาและสระอำใช่ไหมคะ สุดท้ายมาที่วรรณยุกต์ค่ะเขาให้วรรณยุกต์อะไรมาบ้างคะ ไม้ตรีใช่ไหมคะ แล้วก็ ไม้โทและไม้โทนั่นเองค่ะตอนนี้นักเรียนผสมคำได้เลยค่ะให้เป็นคำว่าม้าน้ำนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะอ่าม้าน้ำ ม้าเอาคำว่าม้าก่อนนะคะม้าใช้พยัญชนะอะไรคะมอม้าใช่ไหมคะสระคือสระอา และวรรณยุกต์คือไม้โทนั่นเองนะคะเราได้แล้วนะคะคำว่าม้าต่อไปมาที่คำว่าน้ำกันต่อค่ะ น้ำพยัญชนะที่เราใช้ก็คือ นอหนูสระ ที่ใช้คือสระอำ และขาดไม่ได้เลยก็คือไม้ ไม้โทอ่ะตอนนี้เราได้คำว่าน้ำแล้วนะคะเราได้ทั้งสองคำแล้วนะคะคำว่าม้ากับคำว่าน้ำนะคะเมื่อเรานำมาเขียนรวมกันก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะคำว่าม้าน้ำนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูภาพสุดท้ายเป็นภาพอะไรคะ อย่าบอกนะคะว่านักเรียนไม่เคยเห็นภาพอะไรคะ อ่าภาพเก้าอี้นั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาแยกพยัญชนะสระและวรรณยุกต์กันก่อนนะคะพยัญชนะในข้อนี้ก็จะมี พยัญชนะอะไรคะออ่างใช่ไหมคะและกอไก่นั่นเองค่ะต่อไปมาที่สระนะคะก็จะมีสระอือสระเอาและสระไอไม้มาลาย ต่อไปคือสระอีนะคะวรรณยุกต์วรรณยุกต์ก็จะมีไม้โทและไม้โทนั่นเองนะคะ อ่ะ เก้าอี้ก็จะมีสองคำเหมือนกันใช่ไหมคะคำว่าก้าวกับคำว่าอี้ใช่ไหมคะอ่ะเรามาผสมคำให้เป็นคำว่าก้าวก่อนละกันนะคะก้าวเราใช้พยัญชนะอะไรคะในการเขียน กอไก่ใช่ไหมคะสระล่ะคะ สระเอาวรรณยุกต์ล่ะคะ วรรณยุกต์ก็คือไม้โทใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้เราได้แล้วคำว่าก้าวต่อไปคำว่าอี้ค่ะ อี้พยัญชนะที่ใช้คือออ่างใช่ไหมคะสระล่ะคะ สระอีวรรณยุกต์คือ ไม้โทนั่นเองอ่ะตอนนี้เราได้แล้วคำว่าเก้าอี้แต่เวลาเรานำมาเขียนเป็นคำเราผสมคำได้แล้วใช่ไหมคะต่อไปเรามาเขียนให้เป็นคำก็จะเขียนได้ดังนี้ก็คือเก้าอี้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นการทบทวนในเรื่องที่เราเรียนผ่านมาทางเรื่องของพยัญชนะสระและวรรณยุกต์นะคะแล้วก็การวันนี้ก็คือให้นักเรียนลองผสมคำให้ตรงกับภาพดูนะคะคุณคุณครูหวังว่านักเรียนน่าจะทำได้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เอ แล้วการผสมคำคืออะไรเอ่ยนักเรียนพอจะทราบไหมคะ อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการความหมายของการผสมคำกันก่อนนะคะซึ่งการผสมคำก็จะเป็นการนำพยัญชนะสระและวรรณยุกต์มาผสมกันนะคะแล้วเกิดเป็นคำต่างๆนั่นเองนะคะซึ่งการผสมคำก็จะมีสองลักษณะด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะคะซึ่งการผสมคำก็จะมีการผสมคำที่ไม่มีตัวสะกดและการผสมคำที่มีตัวสะกดนะคะเดี๋ยวเรามาดูการผสมคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นใช่ไหมคะสระ และวรรณยุกต์นะคะส่วนการผสมคำที่มีตัวสะกดก็จะประกอบไปด้วย พยัญชนะต้นนะคะ สระ วรรณยุกต์และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือตัวสะกดนั่นเองค่ะ โอเค และในหน่วยนี้นะคะเราก็จะเรียนการผสมคำที่ไม่มีตัวสะกดกันก่อนนะคะเด็กๆ ค่ะเรามาดูตัวอย่างการผสมคำที่ไม่มีตัวสะกดกันนะคะ อ่ะโดยคุณครูจะให้ อ่าจะให้รอเรือใช่ไหมคะบวกด้วยสระเอือจะได้เป็นคำว่าอะไรนะคะซึ่งรอเรือก็คือพยัญชนะใช่ไหมคะและสระเอือก็จะเป็นสระใช่ไหมคะไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะเมื่อนำเมื่อนำพยัญชนะและสระที่คุณครูกำหนดมาผสมกันก็จะได้เป็นคำว่าเรือนั่นเองนะคะซึ่งเรือก็จะเป็นพาหนะที่ใช้เดินทางทางน้ำนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูคำต่อไปนะคะตัวอย่างที่สองคุณครูกำหนดให้ คุณครูให้คาอาให้ตัวมอม้าบวกกับสระอาบวกกับไม้โทนะคะ ให้นักเรียนไปผสมกันนะคะว่าจะได้คำว่าอะไรนะคะซึ่งมอม้าก็จะเป็นพยัญชนะใช่ไหมคะสระอาก็จะเป็นสระและไม้โทก็จะเป็นวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ ได้หรือยังคะนำไปผสมกันได้คำว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะคำว่าม้าใช่ไหมคะ ซึ่งม้าก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีหางเป็นพู่ใช่ไหมคะ ใช้เป็นพาหนะได้นั่นเองนะคะ มาดูต่อไป คุณครูกำหนดให้ ให้ทอทหารบวกกับสระอะบวกกับสระเอ บวกกับลอลิงอ่ะอันนี้มีอยู่สองคำนะคะ ให้นักเรียนนำไปผสมกันได้เลยนะคะ จะได้คำว่าอะไรคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าทอทหารเป็นพยัญชนะใช่ไหมคะ สระอะก็เป็นสระใช่ไหมคะสระเอก็คือสระอีกเหมือนกัน แล้วก็ลอลิงก็จะเป็นพยัญชนะนะคะ ผสมกันแล้วได้คำว่า ทะเล ถูกต้องค่ะ ทะเลก็จะเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะคะ ที่มีความเค็มนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนทำได้นะคะ แสดงว่านักเรียนเข้าใจในเนื้อหาที่คุณครูสอนในวันนี้แล้วนะคะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้กันนิดนึงนะคะ โดยคำถามที่ว่ารู้หรือไม่อ่ะรู้หรือไม่คะ การนำพยัญชนะสระและวรรณยุกต์มาผสมกัน จะต้องมีความหมายจึงเรียกว่าคำนะคะ ถ้าผสมกันแล้วไม่มีความหมายนะคะ เราจะเรียกว่าพยางค์นะคะ ก็อย่างเช่น ตา ตาหมายถึงอวัยวะที่ทำให้เรามองเห็น แสดงว่าตามีความหมายใช่ไหมคะ ถ้า ถ้าเรานำพยัญชนะสระและวรรณยุกต์มาผสมกันแล้วมีความหมายเราจะเรียกว่าคำนะคะอ่ะเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะก็อย่างเช่นคำว่าแต่แต่มีความหมายไหมคะ ไม่มีความหมายนะคะ ถ้า คำไหนที่ไม่มีความหมายเราจะเรียกว่าพยางค์นะคะ โอเคค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็มีภาระงานมาให้นักเรียนทำนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบและก็ทบทวนความรู้ของนักเรียนนะคะ ที่ได้เรียนในเรื่องของการผสมคำในวันนี้นะคะ โดยคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องการผสมคำนะคะ ในหน้าเท่าไรเอ่ย ในหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ และหลังจากนั้นเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ตกแต่งให้สวยงามได้นะคะ ระบายสีในแต่ละช่องให้สวยงามได้เลยนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะในคาบวันนี้ที่เราเรียนในเรื่องของการผสมคำเข้าใจใช่ไหมคะ อ๋อง่ายนิดเดียวใช่ไหมลูก โอเค วันนี้เราเรียนในเรื่องของการผสมคำที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ เดี๋ยวคาบต่อไปเรามาเรียนในเรื่องของการผสมคำที่มีตัวสะกดกันนะคะะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ นักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วที่คุณครูมอบหมายให้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถส่งงานใต้โพสต์รายวิชาได้เลยนะคะ ง่ายๆเองนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้อย่างสบายๆอยู่แล้วนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ เราจะเรียนในเรื่องอะไรนั้นอยากให้นักเรียนติดตามกันนะคะ เข้ามาเรียนกันเยอะๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ